านเห่อหลานกันหนักมากเลยค่ะเห่อแบบแม่พี่เจนทุกคนปกติหนูมาทำงานต่างจังหวัดหรือกรุงเทพก็แบบจะมีคนในครอบครัวด้วยแต่ตอนนี้คือน้ามา
อ๋อเหรอเป็นคนอื่นแทน
คุม ใช่ค่ะน้ามาคุม แม่กับพี่เจนคือดูน้องหมดเลย
เขาติดหลานมากกว่าเราแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้น้อยใจใช่ไหมคะ
อืมมันจะมีอยู่แบบเป็นการทำงานครั้งแรกที่แบบไม่มีแม่กับพี่เจนอยู่ข้างๆมากกว่าแล้วตอนนั้นแอบน้อยใจแต่เรามานั่งดูเหตุผล มานั่งพูดกันคุยกันมากกว่าก็เลยเข้าใจเพราะหนูก็มีมุมเด็กบ้างพี่เจนต้องมีหน้าที่ กับ หน้าที่ที่ต้องแบบเปลี่ยนไปจากเดิมมากกว่าตรงที่ว่าแบบแกก็ต้องมีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแลที่ต้องโดนเรียกว่าแม่อะไรเงี้ยค่ะเหมือนแม่มาดูหนู แกก็หนูเคยถามแม่ว่าเออพี่เจนน้อยใจไหมตอนที่แม่มีน้องเนี่ยอะไรเงี้ยพี่เจนก็บอกไม่น้อยใจเพราะว่า หนูก็เป็นน้องพี่เจน มันยูจินก็เป็นหลานหนูเหมือนกันเออพี่เจนมีลูกเดี๋ยวก็ไม่ได้พาน้องไปเที่ยวอีกนู่นนี่นั่นแต่พี่เจนก็แบบก็พาหลานไปด้วยรอหลานโตหน่อยอะไรอย่างงี้